ล่าสุดทางอิสราเอลได้มีการพิจารณาแผนในการปล่อยน้ำทะเลให้ไหลเข้าท่วมในพื้นที่อุโมงค์ของกลุ่มฮามาสนะครับซึ่งคาดว่าจะสามารถทำลายเครือข่ายอุโมงค์ทั้งหมดของกลุ่มฮามาสได้ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ครับ วอลล์ สตรีต เจอร์นัล สื่อของสหรัฐได้เปิดเผยว่ากองทัพอิสราเอลพร้อมปล่อยน้ำจากทะเลเมดิเตอร์เรเนียนให้ไหลเข้าท่วมอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาโดยระบุว่ากองทัพอิสราเอลได้เตรียมติดตั้งเครื่องสูบน้ำ 5 เครื่องใกล้กับค่ายผู้ลี้ภัยอัลชาตีในกาซาซิตี้เมื่อเดือนที่ผ่านมาเพื่อปล่อยน้ำหลายพันลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงซึ่งคาดว่าแผนการปล่อยน้ำทะเลเข้าไปในอุโมงค์ดังกล่าวจะทำให้น้ำท่วมเครือข่ายอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสทั้งหมดภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ ทางนี้กองทัพอิสราเอลได้แจ้งแผนการปล่อยน้ำทะเลเข้าไปในอุโมงค์ของกลุ่มฮามาสให้กับทางการสหรัฐทราบแล้วเมื่อเดือนที่ผ่านมาแต่สหรัฐยังไม่ได้ตัดสินใจว่าจะสนับสนุนแผนการดังกล่าวหรือไม่เนื่องจากมีเจ้าหน้าที่ของสหรัฐ ที่มีทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วยซึ่งฝ่ายที่ไม่เห็นด้วยกับแผนการนี้แสดงความเป็นห่วงว่าน้ำทะเลจะทำลายชั้นหินและดินในพื้นที่ฉนวนกาซาหากน้ำทะเลและสารที่เป็นอันตรายไหลซึมออกมาจากอุโมงค์ก็อาจจะเป็นอันตรายแก่ประชาชนได้ ส่วนการเจรจาปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาในขณะนี้ยังไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดและยังไม่มีท่าทีว่าทุกฝ่ายจะกลับมาเจรจากันต่อในเร็ววันนี้เนื่องจากกลุ่มฮามาสยังไม่ยอมปล่อยตัวประกันที่เป็นเด็กและผู้หญิงชาวอิสราเอลที่เหลืออยู่และอิสราเอลก็ยังไม่หาทางเจรจาเรื่องการปล่อยตัวประกันรายอื่นๆที่เป็นผู้ชายหรือทหารอิสราเอลด้วย